สวัสดีค่ะเพื่อนๆทั้งหลาย วันนี้สาวรัชจะพามาชมสวนสตรอเบอรี่เพื่อนที่อยู่ ใกล้ๆ กันก็เดี๋ยวจะพาชมสวนนะ สวยมากเลยสวนของเขา เป็นสวนสตรอเบอรี่อันนี้คือสวน อะไรอะ ถั่วลันเตา ค่อนข้างจะแก่แล้วแต่ว่าแต่สตรอเบอรี่หมดแล้วค่ะ หมดแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆยังไม่เยอะ เพราะว่าเขาเก็บขายหมดแล้ว เขาเก็บขาย ขายแล้วก็ขายอยู่หน้าหน้าข้างหน้าน่ะตั้งไว้ข้างหน้าเลยเพลิงข้างหน้า ก็รถ ขับรถผ่านก็เขาจะยกไปยกไปบางทีเขาก็จ่ายเงินไว้ข้างหน้า จ่ายทางโทรศัพท์มั่งจ่ายเงินสดมั่งแล้วแต่คนสะดวกแต่สวนของเขาสวยมากๆเลยอยากให้เพื่อนๆ อยากให้ทุกๆคนเห็นน่ะสวยมากว่ามันสวยขนาดไหนคือก็จัดได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย ไม่ดูรกหูรกตา สวยมากเลยเนี่ย อืมก็ต้องเอาตะข่ายล้อม ล้อมเพราะว่ากลัวนก นกจะเพราะว่าเขาเก็บหมดแล้วอ่ะหมดแล้วเหลือไม่ไม่กี่นั้น เพราะว่าตอนนี้หมดแล้วหมดจริงๆหมด เขาเพราะภายในอาทิตย์หนึ่งเขาขายดีมากเลยเก็บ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 ตั้งไว้ใส่แพ็คไว้ตั้งไว้หน้า ข้างหน้าเนี้ย คนก็มาซื้อเต็มไปหมดเลยเพราะเป็น ของสดๆจากสวนคนก็แบบ อยากซื้อเนาะ แต่ก็จัดสวนได้ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยโซนนี้คือโซนสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ คือ อันนี้คือ ถั่วลันเตา ดอกมงดอกไม้ทางนี้ ถังเก็บน้ำฝน รอบถังเก็บน้ำฝนก็ยังมีแตงกวา ถั่ว ถั่วก็ขึ้น ถั่วลันเตา ทางนี้จะสวยเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ทางนั้นจะแก่แล้วเมื่อกี้ ที่เดินผ่านเมื่อกี้อันนี้จะอ่อนมากเลยกำลังเก็บกำลังดีมะ ที่เขาเก็บ เนี่ยอ่อนมากเลย กำลังอ่อนอันนี้คือก็อันนี้สำหรับว่ากินเม็ด มันจะมีอีกอันนึงสำหรับว่ากินแบบผัด ถ้าว่าอันนี้ถ้าเกิดว่า กินถ้าไปผัดมันก็จะขมเพราะว่าเขาไปกินเม็ดมันเม็ดมันจะออกหวานหวาน สตรอเบอรี่ สวยมากสวยมากดู จัดอันนี้คือปลูกใหม่เพิ่งเพิ่งปลูกปีนี้ สวยมากเลย ชอบมาก ชอบมากเลยสวนสตรอเบอรี่ เนี่ย สวยจริงๆเลย ก็ปลูกหลายอย่างเหมือนกัน มีดอกไม้ อุ้ย ดู นี่เพิ่งจะปลูกอีก สวนสตรอเบอรี่ สวยจริงๆเลย สวยมาก